ครับผมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวเรื่องของภาษีท่องเที่ยวนะครับผม
อือฮึ
ก็อยากให้อย่างที่พี่มนต์บอกนะอย่าไปเรียกว่าค่าเหยียบแผ่นดินนะครับเป็นภาษี
มัน เป็นชื่อที่คุณพูดมาตั้งนานว่าใช้คำนี้กัน
ครับก็จะเป็นภาษีท่องเที่ยวแทนแล้วก็คาดว่าจะเริ่มใช้ในปี 2568 นะครับอันนี้ก็เก็บหัวละ 300 300 เนี่ยก็แบ่งเป็นประกัน 60 บาทและ 240 บาทก็จะเป็นกองทุนฟื้นฟูการท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูธรรมชาติด้วยเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะเนี่ยบางทีก็ทำให้ธรรมชาติเสื่อมโทรมเขาก็เลยมีเก็บตรงนี้ขึ้นมานะครับ
อือฮึ ใช่
ทีนี้เนี่ย ถามว่าเก็บยังไงเนี่ยอันนี้ผมยังไม่แน่ใจรายละเอียดนะครับ
อืม
1อาจจะเก็บ แถวๆตมหรือเปล่าอะไรตรงนั้นหรือว่าอาจจะไปเก็บตรงตอนรวมกับค่าตั๋วเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็ให้บริษัทตั๋วส่งมา
ค่าตั๋วใช่ ซึ่งถ้าง่ายสุด จริงๆก็น่าจะเก็บกับค่าตั๋วนี่แหละเพราะว่าหลายๆหลายๆภาษีก็รวมไปในนั้นเพราะว่าจะทำให้การมันง่ายในการที่จะทำ report ทำอะไรต่างๆก็แล้วก็300ถามว่าเยอะไหมมันก็ดูอาจจะไม่ได้เยอะแล้วเวลาค่าตั๋วมันบวกขึ้นมาสมมุติเราจ่าย หลักเกือบหมื่นหรือหมื่นกว่าอย่างเงี้ยบวกเข้าไป300เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกมากแต่ถ้ามาแยกเก็บแบบมาเก็บตรงข้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบ
ครับ จะรู้สึก
จะรู้สึกได้
ก็ถ้าเกิดเป็นแบบท่องเที่ยว Long haul นะบิน 4-5 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยผมว่าอาจจะไม่มีผลเพราะว่าค่าตั๋วอาจจะเป็นหลักแบบ
อืม อืม หลายหมื่นอยู่ใช่
เกือบหมื่นหลายหมื่นแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ Short haul อย่างเช่นประเทศในฝั่ง Southeast Asia นะครับอาจจะแบบสมมุติ3ประมาณ3-4พันใช่ไหมครับบวกขึ้นมา300นี่ก็เกือบ10%นะ
อืม อะฮะใช่ ใช่
ก็อาจจะเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับในเชิงที่ว่าเฮ้ยคนรู้สึกว่าเฮ้ยค่าตั๋วช่วงนี้แพงก็เลยอาจจะชะลอการมาเที่ยวนะครับก็เลยเป็น
อือฮึ
negative sentiment กับ สายการบินแน่นอนแหละนะครับเพราะว่าค่าตั๋วก็ดูแพงขึ้นจากสายตาผู้บริโภคนะครับแล้วก็เรื่องของ
อืม ใช่
AOT ด้วยนะครับก็จะเกี่ยวโยงกับสายการบินอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาไทยอันนี้ต้องยอมรับว่า ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาใกล้ๆนี่แหละอย่างจีนอย่างใน CLMV อะไรแบบนี้ไม่ได้ไกลมากก็เลยเมื่อวานอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่กลุ่มท่องเที่ยวเมื่อวานก็ค่อนข้างดูแบบลงค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะมีเป็น
ใช่ครับ
negative sentiment เข้ามานิดหน่อยเพราะว่ากังวลกันว่าจะทำให้การท่องเที่ยวอาจจะแบบ ใช้คำว่าชะงักก็อาจจะไม่ถึงขนาดชะงักแต่อาจจะโตได้ไม่เป็นไปตามเป้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องรายละเอียดก็เดี๋ยวจะมีการประชุมครม.แล้วก็จะตกลงอะไรกันแล้วก็คาดว่าอย่างเร็วที่จะใช้กันก็คงประมาณกลางปีหน้านะครับก็อาจจะไม่ได้ช่วงนี้แต่ว่าภาพออกมาก็เป็นดูเป็นมีภาษีเพิ่มแล้วกันมันก็ดูเป็น cost ที่เพิ่มขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวก็ดูเป็นnegative นิดหน่อยเหมือนกับตอนโควิดที่มันว่าต้องมีการซื้อประกันอะไรแบบเนี้ยช่วงนั้นก็ทำให้
ครับ
เหมือนตัวเลขนักท่องเที่ยวก็สะดุดไปนิดหนึ่งเหมือนกันก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยตลาดก็ price in ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันสำหรับ
อืม
AOT นี่ลงไป 2.4% นะครับ ก็จริงๆก็ได้รับผลกระทบโดยตรงแหละ
อืม
เพราะว่าสมมติสายการบินค่าตั๋วแพงขึ้น คนบินเที่ยวน้อยลงนะครับ รายได้ AOT ก็คือเก็บจากคนกลุ่มนี้อีกทีนึงนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็น negative แต่ว่าสมมุติถ้าจะแบบบอกว่าลง 5% 6% นะผมว่ามากไปนะสมมุติถ้าวันนี้ยังลงต่อนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆ 300 บาทเนี่ย ถ้าเทียบกับกลุ่มที่เป็น long haul บินไกลๆเนี่ย
อืม
ผลกระทบผมว่าจำกัดแต่โอเคอาจจะมีผลกระทบบ้างสำหรับฝั่ง
อืม
Southeast Asia นะครับ
อืม
เพราะว่ามันก็ add ขึ้นมา 300 อาจจะแบบเกือบ 10% เลยก็อาจจะดูเยอะได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดคนมีกำลังซื้ออยากจะมาเที่ยวเนี่ย บางที เขาก็พร้อมจ่ายนะ
อืม
คิดว่า สมมุติเพิ่มมา 300 อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากขนาดนั้นนะครับ
ใช่
เพราะค่าโรงแรมเอาจริงๆก็แพงกว่าเยอะนะแบบ
อืม
คืนละเป็นพันนะครับอย่างน้อย
อืม
ก็เบื้องต้นสำหรับงบไตรมาส 3 Calendar Year จะเป็นงบปีของเขา เพราะเขาปิดเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับปิดพร้อมรัฐบาลเนี่ยก็
ใช่ อือฮึ
คาดว่าจะประกาศ อันนี้เรียกว่าน่าจะประกาศช้าที่สุดเลยนะครับ เราคาดประกาศวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ กำไรไตรมาส 3 Calendar Year กับทั้งปีของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4,038 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น
อืม
18% Year on Year แล้วก็ลดลง 12% Q on Q นะครับ ก็งบก็โต Year on Year นะครับ Q on Q ชะลอลงตาม seasonality อันนี้ไม่แปลกนะครับ
อืม ครับ
ส่วนตัวราคาเหมาะสมก็ 74 บาท ก็ยังมี upside ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าราคานี้เนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวยังถือว่าถูกนะ
อืม
เทียบกับกำลังที่เรากำลังก้าวสู่ช่วง High Season เนี่ย ราคาช่วงนี้ผมก็ว่ายังหาจังหวะเก็บได้ โดยเฉพาะย่อมาพอดีเนี่ย ผมว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ เก็บเล่นหุ้นท่องเที่ยวเพื่อมองไปข้างหน้า ช่วงปลายปีนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่แอบลงแรงมากนะครับ เป็นตัว Mint แต่จริงๆ Mint เนี่ยผลกระทบไม่เยอะนะพี่มนต์เพราะว่า
อืม
โรงแรมจริงๆหลักๆอยู่ฝั่งยุโรปต่างประเทศค่อนข้างเยอะในไทยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนี้โดยตรง
ใช่อาจจะไม่เกี่ยวข่าวนี้ วันนี้เรามี preview ด้วยนะครับ
ใช่
ก็อาจจะตามตัวเลข preview เบื้องต้นถ้าไปดูตัวเลข Consensus นะครับ Consensus ตลาดเนี่ยคาดกำไรไตรมาส 3 2,558 ล้านนะครับ งบก็ประกาศวันที่ 8 นะครับ เพิ่มขึ้น 19% year on year ลดลง 9% Q on Q
อือฮึ
แต่ว่าเรามีทำตัวเลข preview เดี๋ยวกักไว้ก่อนไปฟังช่วง paper นะครับ
อืม ใช่
ก็ ราคาเหมาะสมเนี่ยก็ยังเป็นซื้ออยู่นะครับ 39 บาทนะครับ
อือฮึ
upside ก็ 43% นะครับ แต่ว่าสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวไปฟัง paper อีกทีหนึ่งว่าทำไมราคาถึงลงนะ
ใช่